เขาจะออกไปแล้วนะเนี่ย
อ้าว ตาชานมาพอดี ตาชานสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ แน่นอนอยู่แล้ว เขาก็ว่าตาชานไม่ไปด้วย ไม่ได้ไปแล้ว ต้องอยู่กับหลาน ต้องอยู่เฝ้าต้นกันด้วย อยู่กับหลานด้วย
ไข่แล้ว
ฮะ
แต่ทอดไข่แล้ว
เออ
แล้วก็เฝ้าต้นกันนะ
เออ เออ อัน
ข้าวก็ได้แล้ว แม่มาก็ได้ ข้าวพาไปลองมาบอก
เออ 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 เขานัด 3 โมงมึงเหรอวะ
ต้องไปเช้า
เอาไปแต่เช้าคือว่าเหรอ ไปแล้วนะ ไปเลยพอกันนะ ไหนล่ะ ทำไมไม่ปิด จอมันเข้ามาน่ะ ต้องออกมา นี่ครับ วันนี้ก็ใบบุญก็เดินทางต่อนะครับ มุกดาหารนะครับ ไปอีกแล้ว วันนี้ก็ไป พรุ่งนี้ก็ไป เอา ตาไม่ได้ไปด้วย ตาไม่ได้ไปด้วย ตาต้องเฝ้ากองกฐิน อยู่กับหลาน
เป็นหลาน มีมาน้อย
อยู่กับหลาน อยู่กับหลาน
อีกสองตัว ยายมันกัดสายไฟอีกเด้อ
ไม่ให้กัด ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ อ้าว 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 ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อ้าว ออกมาแล้ว เข้าไป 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 เข้าไปเร็วๆ เข้าไป โอ้ เผลอก็ไม่ได้นะ
เอาเลยว่าเอาไปใส่ก็ที่ให้ว่านเขาเอาไปใส่กับกุญแจล็อกบ้าน สองดอกกุญแจล็อกบ้านเนี่ย ดอกนี้ไม่มีกุญแจล็อกกระจกล็อก
ลืมรูดซิปอีกแล้วเหรอ
โอ้ประจำที่มานาชอบโชว์ของตลอด
นั่น มันเปิดให้หยังนี่นะเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง ออกมาออกมาได้อยู่บ่กุญแจล็อกอันนั้นนะ ล็อกไว้มันเปิด
ตู้นี่ก็ล็อกเลย กุญแจ
มันยามคืนยังล็อกตัวนี้นะ
ยังเว้นแล้วล็อกผู้เฒ่าไปใส่มาใส่กันล็อกเลย
เออ
คนมันรวยเข้าไปบ่ฮู้มาเลย เข้าเบิ่งบ่ทันเลย
แม่นอยู่ เงินมันหลายอยู่นี่นะ
เงิน 200,000
เออมันหลายเลย
เขามาเลยเขาถือเอา เอาไม่ผมพ่น พ่นเอาเขาเอา กุญแจล็อกกระจกกับผมติดมากเลย
ไปแล้วนะครับ ใบบุญไปแล้วนะครับใบบุญไปแล้วนะครับ เดินทางไปแล้วครับ มุกดาหารแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ แล้วลุงจิมไม่ได้ไปด้วยไหม ไป นะก็ไปครับสวัสดีครับ
ตาชานไปไหมครับ
วันนี้อยู่กับหลานเหรอ
ตาชาน <laughs> ไม่ได้ไปแล้วหน้าที่ตาชานต้องเฝ้ากองกฐินแล้วก็อยู่กับหลาน
นี่
ตาชานต้องอยู่กับหลานต้องว่ากัน
อ๋อตาชานต้องเฝ้ากองกฐิน
ใช่ใช่
เดี๋ยวผมจะเฝ้าข้างนอกให้
ใช่ ใช่ใช่
เดี๋ยวตาชานเฝ้าข้างใน
เดี๋ยวอีกหน่อยตาก็ลงมาจากวัดตาก็มา
ไปก็เฝ้านะไปก็ไม่ไปเนาะ
เดี๋ยวผมบัญชาการข้างนอกให้
ไปก็ไม่ไปอยู่บ้านวันนี้
ครับ
ครับผม
ไปแล้วครับ
ไม่ค่อยได้ไปไหนหรอกศาลมุกเนี่ยยังไม่เคยไปเลย
ลุงพลเดินทางไปแล้วครับโน่นนะครับไปแล้ว
ดู ลุงพลออกแล้วนะออกไปแล้วนะครับ
ไปแล้ว
ออกไปแล้วนะครับ มาดีแล้ว
ลุงพลนายพลออกไปแล้วนายพันกำลังจะตามไป
ลุงพันตามไปนะครับ
ครับลุงไปแล้วนะครับลุงไปแล้วโชคดีไม่ใช่วันนี้
ก็เรา ก็ไปก่อนไปแต่เช้าแหละ ไปให้มัน
ผมว่า หลายๆคนที่ไม่ค่อยเห็นเนี่ยน่าจะไปรอกันเช้าแล้วนะ
ครับ
น่าจะไปรอกันแล้วล่ะนะครับ
ใช่ใช่ ไปกันแล้วนะครับตอนนี้
โน่นลุงพลขับรถไปล่วงหน้าไปแล้วนะ
ก็มี ครับ
ขับรถช้าๆรอลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์จะตามทันหรือเปล่าประเด็น
ต้องถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็ไปเจอกันที่มุกดาหารนะ
เออ
ทนายท่านก็นอนอยู่ตรงนั้นหลายคืนแล้ว
อ๋อทนายไปนอนรอแล้วบอก
ใช่แล้วทนายไปตั้งเมื่อวานเมื่อก่อนทนาย
โอ้คันนี้อัดกันหลายคนอยู่แล้ว
ไปเยอะ
อันนี้อัดไปหลายคนเนาะ
นี่นะ
ครับตาก็จะไป
เอาเดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัยเด้อไปไปไปนะครับ
ไปเดินทางปลอดภัยคร
เป็นักำลังใจกับลุงพลกันครับวันนี้ฮะ
บ ไปเลยครับ
นี่ก็
เดินทางไปแล้วอ่ะ
ยูทูบก็มีการเดินทางไปหลายคนละหลายบางส่วนละนะครับ
ก็ถูก
ถึงไม่นานก็ค
ใจ อุ้ยตัวอะไรวะนี่
งจบนะครับ วันนี้คดีไม่ไหลไม้ไหลลอย <laughs> วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วย
ครับ
ฮะ2 วันเลยเหรอ
ใช่
คดีเดียวเนี่ยนะ
ใช่
ไป2 วัน
ใช่
ป๊าดพี่น้องไปมื้ออื่นอีก
มื้ออื่นก็ไปอีก
ป๊าดโถ
เผล
ไป2 วันเลยเนาะ
อลุงกับป้าอาจจะนอนพุ่นก็บ่จัก
ป๊าด2 มื้อเลยไหม
ว่างสักวันที่21
โธ่
21ก็ไปอันนั้นเด้ไปแจกน้ำท่วมเด้
ครับ
ป๊าดงานยาวเลยตัวนี้ แล้วก็กฐินอีกต่ออีก
21 น้ำท่วม
กฐินต่ออีก
โอ้โห
กฐิน 23
ตาสิเกี่ยวข้าวมื้ออื่นเพราะว่าวันที่22ก็ฝนสิตกมาอีก
เริ่ม 23
งานยาว FC ลุงพลงานยาว
ทั้ง
ครับ
นะไป
งานหลวงงานราชงาน
ศาล
งาน
กฐินเนาะ
วันนี้พรุ่งนี้
เอาหมดแหละ
วันนี้วันอะไร
วันนี้วัน
วันนี้วันที่19
อังคาร
วันนี้วันที่19พรุ่งนี้20วันที่21ไป น้ำท่วม
น้ำท่วม
วันที่หลังจากน้ำท่วมก็ไป
ออกกฐิน
กฐิน
ไปเขาไปแล้วบอก
ไปแล้ว
เข้าไปแล้ว
อันนี้เด นี่
ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเป็นเท่านี้นะครับขอบคุณ
พี่จิมมี่ก็ไป
FC เข้ามากดไลค์กดติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพราะคือว่าอันพี่จิมมี่ไปตำลังก็ได้เดี๋ยวยายไปกับ